สวัสดีครับ ชื่อเพชรนะครับ อายุ สี่สิบ ปี มีปัญหาผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับ ทำให้รากผมอุดตัน เส้นผมมันมากนะครับ ทำให้เกิดผมบางผมร่วง ตอนแรกๆก็ไม่คิดอะไรนะครับ มีเพื่อนมาทักครับว่าไปทำอะไรมาทำไมผมถึงบางลง แล้วทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจนะครับ เราก็เลยซื้อยามากินครับ ผลปรากฏว่าผลเสียมากกว่าผลดีครับ ร้อนในครับ ปากแห้ง อาการข้างเคียงเยอะครับ แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าสุขภาพไม่น่าจะโอเคละ ตับไตต้องพังแน่ๆเลย ผลข้างเคียงอีกอย่างก็คือทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับ ก็มีวันหนึ่งนะครับ เล่น Facebook อยู่ เลื่อนเล่นไปมาไปมา โอ้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เด้งขึ้นมาหน้าฟีดเรานะครับ แอดมินแนะนำดีมากครับ ให้ความรู้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาให้เราถ่ายรูปหนังศีรษะ เขาเลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะครับ มีรางวัลการันตีรองรับ ทำให้ผมมั่นใจจึงสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาใช้ครับ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายมากครับ ก็คือใช้สระผมแล้วก็ฉีดเช้าเย็นนะครับ หลังจากนั้น หนึ่ง เดือนเริ่มเห็นผลครับ ผมที่ร่วงก็ร่วงน้อยลงมากครับ ใช้ไปประมาณ สอง เดือนนะครับ เพื่อนเริ่มมาทักว่าไปทำอะไรมา ทำไมเส้นผมหนาขึ้น จากที่เมื่อก่อนบางเกือบจะเห็นหนังศีรษะอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรมา ไปปลูกผมมาหรือเปล่า ไม่ได้ปลูก คือเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูหนุ่มขึ้น การใช้ชีวิตประจำวันก็ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่หมวกนะครับ <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้มาลองใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีจริงๆ